ถ้าเกิดว่าใครอยากซื้ออะไรแต่ว่าไม่อยากจะเจ็บเองนะครับ ขอให้บอกมา เพราะว่าเราจะลองให้สำหรับครั้งนี้นะครับ ไม่ได้เป็นเครื่องกดน้ำอัจฉริยะอะไรทั้งสิ้นนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันคือเครื่องกดน้ำที่ราคาจิ๋วๆเราได้มาราคาไม่ถึงพันนะครับ ก็อยากจะรู้ว่ามันดีไม่ดียังไงเนี่ย ตอนนั้นก็เลยซื้อมาจะใช้เป็นเครื่องกรองน้ำก็เคยแล้วมันก็มีปัญหาในเรื่องต้องมานั่งดูแลนั่ง maintenance มันอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดจะซื้อเป็นน้ำขวดมาเนี่ย ก็รู้สึกว่าไม่รักโลกเอาซะเลยเนาะเพราะว่าก็จะมีขยะพลาสติกเต็มไปหมด ก็เลยออกมาว่าซื้อเป็นน้ำเป็นถังนี้เนี่ยมากินแทน แต่ปัญหาคือแล้วจะดูดน้ำเนี่ยหรือว่าเทน้ำออกมากินอย่างไร ก็ลองมาหลายวิธีเนี่ยก็รู้สึกว่าการมาเป็นเครื่องกดแบบนี้เนี่ยก็น่าที่จะตอบโจทย์ที่สุด แต่ เครื่องกดเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายราคามากๆ เราก็จะมีทั้งแบบไฮโซหรูหราพรีเมียมเครื่องนึงเป็นหมื่นก็มีนะครับ แต่เราไปเจอไอ้ตัวนี้มาเนี่ยทำได้ทั้งน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็น ฟังดูดีเกินจริงมากๆใช่ไหมก็เลยอยากจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนี่แหละว่าเผื่อใครที่ไปหาเครื่องกดน้ำแบบนี้มาเนี่ยจะได้รู้กันว่าไอ้เจ้าเครื่องกดน้ำแบบนี้เนี่ยมัน work หรือว่าไม่ work กันครับ โดยเครื่องกดน้ำตัวนี้นะครับผมก็น่าจะมีเห็นขายกันอยู่เยอะมากเหมือนกันเนาะตามในร้านค้าออนไลน์นะครับ ก็ฟังก์ชันของมันไม่มีอะไรมากเลยก็คือว่าจะมีแค่ปุ่มกดน้ำเป็นน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นนะครับเราก็จะมีไฟบอกสถานะว่าทำเป็นน้ำร้อนหรือว่าน้ำเย็นอยู่แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการเสียบปลั๊กเปิดไฟอย่างเงี้ยก็จะมีสีเขียวขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย เปิดปิดน้ำร้อนน้ำเย็นอยู่นะครับโดยสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นน้ำเย็นเนาะแล้วก็น้ำร้อนนะครับตัวนี้แต่ว่าเราเสียบค้างๆไว้เนี่ยซึ่งการกินไฟของมันเนี่ยตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันเป็นน้ำร้อนเนี่ยมันก็จะกินไฟอยู่ที่
Okay.
350 วัตต์นะครับแล้วก็น้ำเย็นเนี่ยจะกินไฟอยู่ที่ 70 วัตต์ โดยตัวทำน้ำร้อนเนี่ยเมื่อเปิดไปประมาณ 5 นาทีนะครับจะได้น้ำที่อุณหภูมิราว 60 องศา และเมื่อเปิดไปประมาณ 10 นาทีเนี่ยตัวเครื่องมันก็จะตัดแล้วก็ได้น้ำร้อนที่ประมาณ 78 องศานะครับซึ่งก็จะกินไฟอยู่ที่ประมาณ
Okay.
0.066 กิโลวัตต์นะครับหรือว่าจะคิดเป็นเงินประมาณ 26 สตางค์ถ้าคิดหน่วยละ 4 บาทนะ แล้วถ้าเกิดว่ามีการกดน้ำไปเนี่ยตัวเครื่องก็จะเริ่มทำความร้อนอีกครั้ง จะทำความร้อนเร็วหรือว่าช้าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำที่กดไปนะครับ แต่ถ้าไม่มีการกดเลยเนี่ยก็จะกินไฟที่ชั่วโมงละประมาณ 0.299 กิโลวัตต์ หรือจะคิดเป็นเงินประมาณ1บาท19 สตางค์ครับ ส่วนตัวทำน้ำเย็นนะครับ เราได้ลองเอาน้ำที่อุณหภูมิห้อง 32 องศามาทำความเย็นนะครับ เมื่อผ่านไป 10 นาทีเนี่ยอุณหภูมิจะลดลงไป 4 องศาเหลือ 28 นะครับ และเมื่อผ่านไปประมาณ 1 ชั่วโมงเนี่ยจะได้น้ำที่อุณหภูมิประมาณ 21 องศา กล่าวคือจะสามารถทำความเย็นลงไปได้ต่ำสุดเนี่ยไม่เกินกว่า 20 องศาเนาะหรือว่าจะเย็นลงไปประมาณ 11 องศานะครับ แล้วก็อัตราการกินไฟ 1 ชั่วโมงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 0.05 กิโลวัตต์ คิดเป็นเงินประมาณ 21 สตางค์ครับน้ำร้อนที่มันสามารถทำความร้อนออกมาได้เนี่ยก็จะเรียกว่าเอาไปใช้สำหรับชงกาแฟกิน มาม่าพวกนี้เนี่ยถือว่าเพียงพอนะครับแล้วก็ทำความร้อนได้ในระยะเวลาที่ก็ไม่นานมากเนาะแต่ว่าน้ำเย็นเนี่ยอันนี้ก็จะค่อนข้างมีข้อจำกัดอยู่นะครับผมว่ามันจะไม่ได้เย็นเจี๊ยบขนาดนั้นแล้วก็ปริมาณที่ได้เนี่ยจะไม่ได้เยอะมากเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งที่ควรรู้เอาไว้นะครับก็คือว่าน้ำร้อนน้ำเย็นเนี่ยเขาห้ามเปิดพร้อมกันนะครับผมอันนี้เขาเขียนมาเลยเนาะในตัวคู่มือนะครับแล้วก็ตัววัสดุของมันเนี่ยก็ทั้งตัวนะครับผมเป็นพลาสติกหมดเลยเนาะซึ่งพลาสติกเนี่ยก็จะไม่ได้ดูเป็นเกรดแบบพรีเมียมมากขนาดนั้นแต่ถามว่าตั้งแต่ใช้งานมามีปัญหาไหมก็ยังไม่เจอปัญหาแต่อย่างใดนะครับส่วนด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นเหมือนเป็นแท่งแหลมๆนะครับตรงนี้เวลายกขึ้นมาใส่ก็จะสามารถทิ้งน้ำหนักมันลงไปแล้วก็ใช้ไอ้ตัวแท่งแหลมๆตรงนี้เนี่ยก็จะทะลุไอ้ตัวแผ่นตรงนี้เนี่ยเพื่อที่น้ำมันไหลลงไปได้เลยทันทีนั่นเองนะครับก็จะได้ไม่น้ำทะลักเลอะเหมือนกับแต่ก่อนที่เคยมีปัญหานะครับผมก็อันนี้เขาดีไซน์มาทั้งในตัวของเครื่องแล้วก็ตัวถังมาเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างสะดวกขึ้นกว่าเดิมเยอะมากแล้วครับถ้าเกิดว่าเราไม่เสียบปลั๊กแต่อย่างใดมันก็ยังจะสามารถทำงานได้นะครับก็คือมันเป็นแรงดันน้ำนะครับผมที่มันเป็นตามแรงโน้มถ่วงเลยคือน้ำตัวนี้มันอยู่ด้านบนใช่ไหมมันก็จะไปดันน้ำที่มันอยู่ในหม้อด้านล่างนี้เนี่ยให้มันออกไปตามวาล์วด้านหน้าตรงนี้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราลองมาแกะด้านหลังให้ดูกันนิดนึงแล้วกันว่าคือด้านในของเครื่องนี้มันมีอะไรยังไงบ้างเนาะ เรียบร้อยนะครับก็จะมีเป็นแค่น็อตด้านหลังเนี่ยยึดเอาไว้แบบธรรมดาธรรมดาเนาะ ชึบ ก็ตามราคาครับพลาสติกมานะครับเมื่อแกะออกมาแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าตรงด้านในตรงนี้เนี่ยที่จะเป็นตัวถังน้ำนะครับผมก็พอเดาได้นะครับแต่ว่ามันก็จะมีเป็นตัวท่อน้ำที่ต่อออกมานะครับก็จะแบ่งเป็น2อันเนาะก็คือจะเป็นท่อน้ำร้อนแล้วก็ท่อน้ำเย็นนะครับโดยที่เข้าใจว่าฝั่งนี้น่ะก็น่าจะเป็นของทางฝั่งของตัวหม้อน้ำร้อนแหละก็จะมีความเป็นโลหะพวกนี้อยู่นะครับส่วนด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวน้ำเย็นนะครับแต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยน่าจะไม่ได้มีเป็นตัวของคอมเพรสเซอร์ใส่เข้ามาให้นะครับก็คือจะเป็นแค่ตัวเหมือนกับเป็นตัวนำพาความร้อนออกตัว heat sink ตัวนี้นะครับที่เสียบเอาไว้เท่านั้นแล้วก็มีพัดลมคอยเป่าไล่ความร้อนก็เลยน่าจะเป็นเหตุผลว่าทำไม ตัวของการทำน้ำเย็นเนี่ยมันจะไม่ได้เย็นเจี๊ยบเหมือนกับเราแช่น้ำในตู้เย็นนะครับผมแกะมาด้านหลังเนี่ยมันก็พอที่จะเห็นได้อยู่นะว่าพวกสายไฟเนี่ยก็จะยังค่อนข้างระยงระยางแล้วก็ใช้เป็นวิธีการเก็บแบบ รัดเข็มขัดอย่างนี้เอาไว้เท่านั้นเนาะ ซึ่งก็นั่นแหละ ตามราคานะครับเพราะเนี่ยคือสรุปแล้วนะครับผมหลังจากที่ใช้งานในเจ้าตัวนี้เนี่ยมาหลายเดือนมากๆนะครับผมแล้วก็การที่มันช่วยทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนถังน้ำกดน้ำออกมากินได้ง่ายๆแบบนี้เนี่ยก็รู้สึกพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมแล้วก็ราคาที่เราจ่ายไปตรงนี้เนี่ยพอสมควรนะครับอีกอย่างนึงที่เราชอบสำหรับไอ้ตัวนี้เนี่ยก็คือว่าด้วยความที่มันจะไม่ได้สูงนี่แหละจะเอาไปใช้กับพวกโต๊ะต่างๆอุปกรณ์เครื่องใช้อื่นๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนั่นเองนะครับขอแนะนำละกันถ้าเกิดว่าใครคิดจะซื้อไปใช้ตัวนี้เนี่ยถ้าได้ในราคาแบบไม่กี่ร้อยบาทแบบที่เราได้เนี่ยซื้อเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครได้ราคาที่แพงเนี่ยยังไงก็เอาเรื่องของน้ำเย็นที่มันจะไม่ได้เย็นเจี๊ยบแบบนี้เนี่ยไปพิจารณาด้วยแล้วกันว่าคุณโอเคไหมนะครับ แต่ว่าส่วนตัวสำหรับพวกเราเนี่ยก็น่าจะเก็บเครื่องตัวนี้เนี่ยเอาไปใช้ต่อค่อนข้างแน่นอนแหละครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์เจ้าคลิปนี้นะครับผมไปบอกเพื่อนๆที่กำลังพิจารณาอยากจะซื้อเครื่องกดน้ำด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับ channel ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้มีของมาบอกเพื่อนๆอีกว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็น่าซื้อน่าใช้ขนาดไหนครับ จากตอนนี้ก็ขอตัวแล้วนะครับ สวัสดีครับ